อ่า วันนี้เช้าวันศุกร์ตลาดนัดพี่กบเอาบอนสีสวยๆบอนสีเทพๆมาปล่อยให้นะคะเอาพี่กบแนะนำจ้ะ
ครับ อัมพรครับ
ค่ะ
มีอยู่สามต้นครับ
ค่ะ
ต้นละสามร้อย
ค่ะ
ไก่อัมพันธ์ครับ ไม่มีแข้ง
จ้า
ต้นละสามร้อยเหมือนกัน
ค่ะ
ฟลอริดาครับฟลอริดาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ
จ้า จ้า
มีต้นเล็กต้นใหญ่ครับ มีหลายต้นมาเลือกดู
ค่ะ อืม
สีปาดครับ
จ้า
สีปาดต้นละสองร้อยมีสามต้น
จ้า จ้า
แล้วก็สีกาญจนา สีกาญจนาอยู่ที่ห้าร้อยครับมีต้นเดียวนะรีบๆหน่อย
จ้า อืม จ้าสวยๆสวย
แล้วก็มีลูกไม้อาจารย์ปอแบบนี้ครับ
ๆค่ะ ค่ะ
ต้นละสองร้อยห้าสิบมีสองต้นครับ
จ้า
แล้วอันนี้สามร้อยแต่อันนี้เป็นลูกไม้ธรรมดา
จ้า อืม เป็นพุ่มเลยเนาะ
เป็นพุ่มเลยครับมีสองต้นในกระถางเดียวสามร้อยครับ
จ้า
แล้วนี้ก็ลูกไม้อาจารย์ปอเหมือนกัน
จ้า
สามร้อยครับ
ค่ะ
เลือกดู เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันไม่หมด อันนี้เดือนพฤษภา
จ้า
สามร้อยครับ ตับเดือนหายาก
ค่ะ
แล้วก็มีหลวงปู่ขาว ไม้แข้งนะหลวงปู่ขาว
จ้า อืมสวยสวยสวย
สามร้อยครับ
จ้า
นี่เป็นลูกไม้ใบไผ่
จ้า
อยู่ที่สองร้อยห้าสิบครับต้นใหญ่
จ้า
มาฝั่งนี้หรือทางนู้นก่อน
อันนี้ก่อนก็ได้จ้ะ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนั้นเป็นนพเก้าครับ
ไม่ด่างเนาะ
ไม่ด่างอยู่ที่สองร้อยห้าสิบครับ
จ้า
แล้วก็มีลูกธาตุบางแก้วครับ แบบนี้
จ้า
มีอยู่สามกระถางครับกระถางละสามร้อย
จ้า
แล้วก็มีลูกธาตุบางแก้วอันนี้กระถางละสองร้อยมีสองกระถาง
จ้า
ก็มีชายชนเอ้ยอันนี้หนุมานหนุมานจองถนนกระถางละสองร้อยก็มีกระถางเดียวนะ
จ้า จ้า
ก็อันนี้เรือนหลวง
จ้า
มีสองร้อยกับสามร้อยครับสามร้อยอันนี้
จ้า สามร้อยกัดสีเนาะ
ครับ
จ้า
แล้วก็มีไก่แดงครับ
จ้า
ไก่แดงกระถางละสองร้อยห้าสิบ
จ้า
มีสองกระถางนะครับ
อืม สวยๆ เอามา
แล้วก็อันนี้กระถางละร้อย
อ๋อ ด้านนี้เนาะ นี่นะคะท่านผู้ชม อ่ะ
ถางละร้อย
พี่กบ ด้านนี้เลยจ้ะ
ก็นี้มีเจ้าจักรพรรดิครับ
จ้า
กระถางละเจ็ดร้อยด่างๆครับมีอยู่สองกระถางนะ
จ้า
ก็เพชรเจ็ดสีครับ
จ้า
เพชรเจ็ดสีอยู่ที่เจ็ดร้อยเหมือนกันครับ
จ้า
มีกระถางเดียวนะ
อืม
ปราสาททอง
ค่ะ
สามร้อยครับ มีกระถางเดียวนะครับ
จ้า
ก็มีลูกไม้จันปอครับด่างโทนสีชมพูเปิดๆกำลังแรงครับ
จ้ะ เท่าไหร่คะ
อยู่ที่ห้าร้อยครับ
จ้า
ก็นี่หอจานปอครับไม้ป้าย
อืม
สามร้อยครับ
จ้ะ ลูกไม้ใบกลมสีชมพู
ไม้ใบกลมครับเหมือนพวกเจ้าพอแก้วเหมือนพวกเจ้าวังครับ
จ้ะ
ต้นละห้าร้อยครับ
จ้ะ
อันนี้ก็ลูกไม้อาจารย์ปอเหมือนกันนะ
ค่ะ
มีด่างมีป้ายมีฮาร์ปครับ
จ้ะ
อยู่ที่ห้าร้อยครับ
จ้ะ แล้วนี่อะไรด่างๆจ้ะ
อันนี้พรเจ้าสัวครับ พรเจ้าสัวอยู่ที่ห้าร้อยครับ
จ้ะ
แล้วก็มีคุณหญิงครับ
จ้ะ
คุณหญิงอยู่ที่สี่ร้อย
อืม สวยจังเลย
แล้วก็วาเลนไทน์
จ้ะ
วาเลนไทน์อยู่ที่แปดร้อยครับ
จ้า
ไม้อาจารย์ปอครับวาเลนไทน์
สวยๆวันนี้
ก็อันนี้เงินทองนาค
จ้ะ
เงินทองนาคมีสองกระถางครับกระถางละสามร้อย
จ้า ตุ๊กแก
ตุ๊กแกก้านเขียวครับสี่ร้อยก็มีกระถางเดียว
จ้า
ราศีพุทโธตับราศีแพงนะครับ
จ้ะ
อยู่ที่แปดร้อย
จ้า
แล้วก็อันนี้ อันนี้เหลืองอะไรผมจำชื่อไม่ได้อยู่ที่สามร้อย
จ้ะเอาเป็นว่าเหลืองแล้วกันจำชื่อไม่ได้
ครับวัน อันนี้องคุลิมาน
จ้ะ
องคุลิมานสี่ร้อยครับต้นใหญ่นะ
อืมจ้ะสวยๆเลยค่ะ
แล้วก็อันนี้ลูกไม้จันปอเหมือนกันนะ
จ้ะ
อยู่ที่สามร้อยครับต้นใหญ่
วันนี้พี่กบมีเนี่ยสวยๆมาปล่อยให้เนี่ย
ครับมีคนรับไปแล้วครับเมื่อกี้เขาฝากไว้ก่อนครับ
ใช่ไหมเอาโอเคโอเค
แล้วก็อันนี้สาวลิน
จ้า
สามร้อยครับ
ค่ะ
หยาดฝนครับ
จ้า
สองร้อย
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เหมือนใน ไอยาเลสครับ
จ้า
แต่เป็นลูกไม้คล้ายไอยาเลสอยู่ที่สองร้อยครับ
เท่าไหร่ จ้า
อันนี้ ธาตุบางแก้วครับเป็นตัวแผงลูกไม้เมล็ดนะ
จ้า
ลูกไม้อยู่ที่สามร้อยครับ
ย้ำไม้เมล็ดนะคะท่านผู้ชม
ครับ เอกราชต้นใหญ่ครับอยู่ที่สามร้อยครับ
จ้า
แล้วก็นกสุดแสวง สองร้อย
จ้า
แล้วก็แม่กองครับสองร้อยครับต้นนี้ต้นเล็ก แล้วก็มี ตอนนี้เลยครับ
จ้า
นี่มีกบเล็กเครื่องปั่นครับต้นใหญ่
จ้า
สองร้อยแล้วก็
เจ้ากรุงอังวะ
เจ้ากวงวะอยู่ที่สามร้อยครับกอใหญ่นะ
กอใหญ่กอใหญ่อ่า
กอใหญ่ หงสุวรรณก็ร้อยห้าสิบครับหงสุวรรณ
จ้าของสุวรรณฟอร์มสวยๆนะคะร้อยห้าสิบบาท
ตัวใหญ่ ครับ ก็มีลูกไม้ครับเป็นไม้เก่านะแต่ยังไม่มีชื่อไม้โบราณครับ
อืม จ้า
อยู่ที่สองร้อยครับ
จ้า
อันนี้ก็ ลูกไม้คล้ายไก่ครับสามร้อย
จ้า
ด้านนี้อันนี้เล่าปีครับ
เท่าไหร่เอ่ย
สองร้อยห้าสิบครับเล่าปี
จ้า
สีสวรรค์ครับ
จ้า
ต้นนี้ยังไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่ไปสองร้อยห้าสิบครับ
จ้า
อันนี้เจ้าจักรต้นใหญ่แต่ไม่ด่างครับอยู่สองร้อยห้าสิบแล้วกัน
อืม จ้า
เศรษฐีพันล้าน
เท่าไหร่เอ่ย
ลุ้นด่างครับใบใหม่ทำท่าจะด่างเหมือนกัน
จ้า
อยู่ที่สามร้อยครับ
จ้า
นี้เกาะเกร็ดชิ้นพา
อืม
ชิ้นผ่าอยู่ที่สี่ร้อยครับ
จ้า
สวยนะมีหลายมีสามกระถางครับชิ้นผ่า
กระถางเนาะนั่นชายชนหรือเปล่า
ชายชนครับชายชนอยู่ที่สองร้อยห้าสิบครับกอเบลเลอร์เลย
เท่าไหร่ นั่นไม่ป้ายนะคะไม่ป้ายเนาะอืมจ้ามาด้านนี้เลยค่ะ
แต่ไม่ป้าย ลุ้นป้ายครับ นี่ก็
จ้าไหนนี้เลย
ครับ นี่มี
ค่ะ
มันนี้ล้อมเพชรด่างโคตรเทพเลยครับต้นนี้
จ้า
ตัวนี้อยู่ที่หมื่นสองครับ
จ้า
ก็น้ำมงนนท์ครับด่างด่างเทพเลยตัวนี้อยู่ที่เจ็ดพันครับ
จ้า จ้า
ตอนนี้มงคลปฐมครับ
จ้า
มงคลปฐมอยู่ที่สองพันห้า
อืม
สีกาญจนาอยู่ที่พันสองครับป้ายแล้วนะป้ายสวย
จ้า จ้าไปแล้ว
มีลูกไม้คล้ายน้ำเมืองนนท์ครับ
จ้าเท่าไหร่คะ
อยู่ที่สามร้อยครับ
จ้าต่อไปนะ
ทหารมองเห็นไหม
เห็นเห็น
ลุงทหารต้นใหญ่นะครับ
จ้า
อยู่ที่พันสามครับ
จ้า
ตอนนี้น้ำเมืองนนท์ป้ายไม่เยอะครับแต่กอใหญ่มีลูกด้วยข้างกอเห็นไหม
จ้า จ้าเห็นแล้ว
ลูกน้อย อยู่ที่สามพันครับ
จ้า
นี่ลูกไม้คล้ายมณีล้อมเพชรมากเลยครับต้นนี้
อืมเท่าไหร่คะ
สวยๆอยู่ที่หกร้อยครับ
จ้า
กระถางใหญ่นะ อันนี้ ศิลาหุ้มทองครับ
จ้า
อยู่ที่พันห้าครับหน้าชมพู
โอ้สวยมาก
อันนี้ชมพูทวีป
เออสวยๆเลย
กอใหญ่ครับอยู่ที่หนึ่งพัน
นั่น
แล้วก็ ลูกไม้ด่างครับ ลูกกอเกต
จ้า จ้า
อยู่ที่พันหนึ่งครับ
จ้านี่รีบมานะคะท่านผู้ชมพี่กบปล่อยเร็วเลยเท่าไหร่จ้า
อันนี้ลูกกอเกตครับ ต้นโตแล้วต้นนี้อยู่ที่สองพันห้าครับ
จ้าด่างๆเทพๆจ้า
นี้พรมณีครับ พรมณีด่างหายากครับต้นนี้อยู่ที่สามพันครับไม้แยกหน่อ
จ้า
อันนี้มณีวาสนา
ค่ะ
มณีวาสนาอยู่ที่สองพันห้าครับกอใหญ่แล้ว
จ้า จ้า
แล้วก็มีธาตุบางแก้วครับ
จ้า
ต้นนี้อยู่ที่ห้าพันครับด่างสวยๆครับธาตุบางแก้ว
ค่ะ
สีสวรรค์ครับ
จ้า
ต้นนี้อยู่ที่แปดร้อยครับ
ค่ะ
นี่นางนางเกาสุริยาครับ
เท่าไหร่คะ
ต้นนี้อยู่ที่แปดร้อยเหมือนกัน
จ้า
ตอนนี้ไอ้เจ้าปอแก้วครับ
จ้า
อยู่ที่สองหมื่นครับต้นนี้ไซส์ใหญ่ตั้งแม่นะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมสวยมากนะคะเจ้าปอแก้ว
นี่ครับลูกไม้อาจารย์ปอกระถางละห้าร้อยครับ
จ้า จ้า
อันนี้ เอ่อ ลืมชื่อ
แล้วกบในเครื่องปั่นแล้ว แววยุลา
เออแววมยุรา
เท่าไหร่จ๊ะ
อยู่ที่ห้าร้อยครับ
จ้าทศกัณฐ์ค่ะ
ทศกัณฐ์อยู่ที่พันห้าครับ
จ้า
อันนี้ลูกไม้อาจารย์ปอครับ
จ้า
อันนี้อยู่ที่ห้าร้อยครับ
เออสวยมากนะชายชนชายชน
พันห้าครับ
พันชนชายชนพันห้าร้อยบาท
แล้วก็อันนี้ไอ้
ถ้าคนพระเกียรติ
สกลพระเกียรติครับอยู่ที่สี่ร้อยครับ
จ้า จ้า
ไก่อำพันธ์ครับ
จ้า
ไก่อำพันธ์ตัวนี้อยู่ที่ห้าร้อยครับ
ค่ะ
อันนี้เอ่อเจนนท์ชัยอยู่ที่พันหนึ่งครับ
จ้า
อันนี้อาจารย์คงครับ
เท่าไหร่คะ
มาแยกหน่อต้นใหญ่ๆเลยอยู่ที่สองพันห้าครับ
สองพันห้านะคะท่านผู้ชม
สองฝั่งโขงสอง
สองพันโขงครับ
สาวฝั่งโขงสองพันห้าเนาะ
มีกอเกตครับ
ค่ะ
สองพันห้าครับ
จ้า
แล้วก็ ไอ้ ธาตุบางแก้วครับตัวนี้อีกต้นหนึ่งต้นนี้อยู่ที่สี่พันห้าครับ
จ้า จ้า
เพชรสุวรรณโชติ
จ้า
อยู่ที่สามพันเจ็ดครับต้นนี้
จ้า
นพเก้าด่างมิ้นครับอยู่ที่สองพันห้า
จ้า จ้า
นี่
อันนี้ต้นไม้ของพี่กบนะคะอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่นะคะป้าแมวให้ดูร้อยห้าสิบบาทเป็นลูกไม้นะคะแล้วพี่กบฝากเบอร์จ้า
ศูนย์แปดห้าครับ
จ้า
ห้าเก้าแปด
ค่ะ
สี่สามเก้าสองครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ